สวัสดีค่ะคุณผู้ฟัง เคยเจอกันไหมคะ เวลาเราถามคำถามใครไปเนี่ย เช่นเอ่อสุดสัปดาห์นี้จะไปเที่ยวไหนหรือเปล่า แล้วเขาตอบกลับมาว่า อ้าว แล้วคุณล่ะ มีแผนไปไหนไหม ไอพฤติกรรมแบบเนี้ยค่ะ ถามมาถามกลับเนี่ย มันแค่แบบเลี่ยงเลี่ยงตอบหรือว่ามันมีอะไรลึกกว่านั้น วันนี้เราจะมาคุยเรื่องนี้กันค่ะ อิงจากบทความถามมาถามกลับ กลยุทธ์หรือสัญชาตญาณ เป้าหมายเราก็คืออยากจะทำความเข้าใจเอ่อแรงจูงใจเบื้องหลังนะคะ ทั้งในมุมจิตวิทยา สังคม แล้วก็พวกผลกระทบต่างๆ หรือว่าบริบทวัฒนธรรมมันเกี่ยวกันยังไงทำให้ตีความต่างกันไป เอาละคะ มาเริ่มแกะกล่องเรื่องนี้กันเลยทำไมคนเราถึงทำแบบนี้กันนะคะ
ครับ ถ้าดูจากบทความเนี่ยเขาสรุปเหตุผลหลักๆ ไว้เอ่อประมาณ สี่ อย่างนะครับ อย่างแรกเลยเนี่ยคือการซื้อเวลา
อ๋อ ซื้อเวลา
ใช่ครับ อันนี้ค่อนข้างชัดเจน โดยเฉพาะเวลาเจอคำถามที่เอ่อต้องใช้เวลาคิดนิดนึง หรือคำถามซับซ้อนๆ เช่นสมมุติโดนถามความเห็นเรื่องโปรเจกต์ใหญ่อะไรเงี้ย ก็อาจจะถามกลับไปก่อนว่าเอ่อในมุมของคุณคิดว่ามีจุดไหนที่น่ากังวลเป็นพิเศษไหมครับ อะไรแบบนี้ ก็เพื่อประเมินสถานการณ์ก่อน แล้วก็เรียบเรียงคำตอบตัวเองไปด้วยครับ
อืม ก็น่าคิดนะคะ เหมือนเป็นการตั้งหลักก่อนตอบเนาะ โดยเฉพาะคำถามสำคัญสำคัญ แล้วเหตุผลอื่นล่ะคะ มีอะไรอีกบ้าง
เหตุผลที่สองนะครับ คือการสร้างการมีส่วนร่วมครับ
อืม
สร้างการมีส่วนร่วม
ครับ
บางทีการถามกลับก็เหมือนเป็นวิธีดึงคู่สนทนา ให้เข้ามาแลกเปลี่ยนความเห็นกันมากขึ้นนะครับทำให้การคุยกันมันมีชีวิตชีวาขึ้น ไม่ใช่แค่เราตอบตอบตอบไปฝ่ายเดียว เป็นเหมือนการเปิดพื้นที่ให้คุยกันต่อได้
อ๋อ เข้าใจเลยค่ะ เหมือนโยนบอลขับไปให้ช่วยกันคิดต่อเนอะ
ใช่เลยครับ ประมาณนั้นเลย ส่วนเหตุผลที่ สาม นี่จะออกแนวเอ่อป้องกันตัวนิดนึง คือหลบเลี่ยงหรือว่าปกป้องตัวเอง
อืม
อันนี้คือเวลาที่รู้สึกว่าคำถามนั้นมันแบบว่าจี้ใจดำหรือกระทบจุดอ่อนไหวของเรา เช่น อาจจะถูกถามถึงเหตุผลที่ตัดสินใจพลาดไป อะไรทำนองนั้น ก็อาจจะถามกลับไปว่าเออถ้าเป็นคุณเจอแบบนี้จะตัดสินใจยังไงหรอครับ เพื่อเบี่ยงประเด็นไปก่อน
นั่นสิคะ บางทีคำถามมันก็ อืมทำให้รู้สึกไม่สบายใจเนาะ ก็อยากจะเปลี่ยนเรื่องไปก่อน แล้วเหตุผลสุดท้ายล่ะคะ คืออะไร
สุดท้ายเนี่ยอาจจะเป็นแค่นิสัยหรือสัญชาตญาณก็ได้ครับ
อ๋อ แค่นิสัย
ครับ บางคนเขาเป็นคนขี้สงสัยโดยธรรมชาติอยู่แล้ว หรือว่าชอบมองอะไรหลาย ๆ มุม การถามกลับของเขาเนี่ยก็เลยไม่ได้มีเจตนาจะหลบเลี่ยงอะไรเป็นพิเศษ แต่มันเป็นวิธีที่เขาใช้ทำความเข้าใจความคิดคนอื่น หรือว่าสำรวจประเด็นนั้น ๆ ให้มันรอบด้านขึ้น แค่นั้นเองครับ ก็คือสรุปว่ามีตั้งแต่เป็นกลยุทธ์ที่ตั้งใจทำไปจนถึงสิ่งที่ทำไปตามธรรมชาติเลยครับ
โอ้โห ฟังดูแล้วมีหลายมิติเหมือนกันนะคะเนี่ย ตั้งแต่เรื่องแท็กติก ไปจนถึงนิสัยส่วนตัวเลย แล้วผลกระทบของการตอบคำถามด้วยคำถามแบบนี้ล่ะคะ มันส่งผลดีผลเสียต่างกันยังไงบ้างคะ
มีทั้งสองด้านครับ ข้อดีก็คือมันช่วยกระตุ้นการคิดวิเคราะห์ได้นะครับทำให้ทั้งสองฝ่ายได้มองประเด็นในมุมที่กว้างขึ้น บางครั้งเนี่ยมันก็ช่วยสร้างความสัมพันธ์ที่ดีขึ้นได้ด้วยนะ
อืม จริงเหรอคะ
ครับ ถ้าการถามกลับนั้นมันแสดงถึงความใส่ใจในความคิดของอีกฝ่ายจริง ๆ นะ ไม่ใช่จะถามไปงั้นๆ แล้วก็แน่นอนว่ามันช่วยให้คนที่ถามกลับเนี่ยสามารถควบคุมทิศทางการสนทนาได้ในระดับหนึ่งด้วยครับ
แต่ถ้ามองในแง่ลบ การทำแบบนี้บ่อยๆ ก็อาจจะ อืม สร้างปัญหาได้เหมือนกันใช่ไหมคะ
แน่นอนครับ ข้อเสียที่ชัดเจนมากๆเลยคือ อาจจะสร้างความหงุดหงิดให้คู่สนทนาได้ง่าย ๆ เลย
อ่า ใช่ใช่ค่ะ
เพราะเขารู้สึกเหมือนไม่ได้รับคำตอบตรงๆ หรืออาจจะถูกมองว่าไม่จริงใจกำลังหลบเลี่ยงอะไรบางอย่างอยู่ โดยเฉพาะในสถานการณ์ที่ต้องการความชัดเจนแบบเร่งด่วนนะครับ และที่สำคัญคือมันอาจจะบั่นทอนความไว้วางใจในระยะยาวได้เลย ถ้าอีกฝ่ายรู้สึกว่าเราใช้การถามกลับเพื่อปกปิดอะไรอยู่เรื่อยๆ
อืม จริงด้วยค่ะ ผลกระทบก็ขึ้นอยู่กับเจตนาแล้วก็สถานการณ์จริง ๆ ด้วยเนาะที่น่าสนใจคือในบทความพูดถึงเรื่องวัฒนธรรมด้วยใช่ไหมคะ ว่าพฤติกรรมเดียวกันเนี่ยคนต่างวัฒนธรรมอาจจะมองไม่เหมือนกันเลย
ใช่ครับครับ ประเด็นนี้น่าสนใจมากเลยครับ คือบริบททางวัฒนธรรมเนี่ยมีผลต่อการตีความอย่างมาก อย่างในวัฒนธรรมเอเชียบางที่ การถามกลับอาจจะถูกมองว่าเป็นการแสดงความสุภาพ ความถ่อมตน
อ๋อค่ะ
หรือเป็นการให้เกียรติแบบว่าอยากฟังความเห็นของอีกฝ่ายก่อนตัดสินใจอะไรแบบนั้น แต่พอไปดูในวัฒนธรรมตะวันตกที่อาจจะเน้นความตรงไปตรงมามากกว่า การถามกลับแบบเดียวกันเป๊ะๆเลย อาจถูกมองว่าเป็นการหลีกเลี่ยงไม่ชัดเจนได้ง่ายกว่า เพราะฉะนั้นการตีความมันเลยไม่ใช่เรื่องตายตัวครับผม
แสดงว่ามันก็ไม่มีถูกผิดเป๊ะๆเนอะขึ้นอยู่กับว่าเราอยู่ในบริบทไหนด้วย แล้วถ้าถ้าเราเจอคนตอบคำถามเราด้วยคำถามกลับมาบ่อยๆล่ะคะ บทความมีคำแนะนำไหมคะว่าจะรับมือยังไงดี
มีครับ มีมีคำแนะนำอยู่ครับ อาจจะลองย้ำคำถามเดิมอย่างสุภาพ แต่ก็หนักแน่นขึ้นนิดหนึ่ง เช่น อาจจะบอกว่า ขอบคุณที่ถามกลับนะครับ แต่ผมอยากฟังความคิดเห็นของคุณก่อนจริง ๆ ว่าคุณคิดยังไง
อืม
หรือจะลองตอบคำถามของเขาสั้นๆ ไปก่อน แล้วค่อยวนกลับมาถามคำถามเดิมของเราอีกทีก็ได้ หรืออาจจะเปลี่ยนไปใช้คำถามปลายเปิดที่มันกระตุ้นให้เขาต้องอธิบายมากขึ้น แทนที่จะตอบแค่ใช่หรือไม่ใช่
อ๋อให้เขาอธิบายเยอะขึ้น
ใช่ครับ สุดท้ายเลยก็คือ ลองสังเกตท่าที สังเกตเจตนาของเขาดูครับ ว่าเขาทำไปเพราะอะไร เป็นนิสัย หรือเขากำลังไม่มั่นใจ หรือมีเจตนาจะหลบเลี่ยงจริง ๆ จังๆ เราจะได้เลือกวิธีตอบสนองที่มันเหมาะสมที่สุดครับ
ฟังดูแล้วการตอบคำถามด้วยคำถามนี่มัน โอ้ซับซ้อนกว่าที่เราคิดไว้ตอนแรกเยอะเลยนะคะ มันไม่ใช่แค่เรื่องของการเลี่ยงตอบอย่างเดียว แต่เป็นได้ทั้งกลยุทธ์ เป็นนิสัย หรืออาจจะขึ้นอยู่กับสถานการณ์แล้วก็วัฒนธรรมด้วย การที่เราเข้าใจเบื้องหลังพวกนี้ก็น่าจะช่วยให้เราสื่อสาร แล้วก็รับมือกับสถานการณ์แบบนี้ได้ดีขึ้นเนอะ
ถูกต้องเลยครับ และทั้งหมดที่คุยกันมาเนี่ย มันก็นำไปสู่คำถามสำคัญ ที่เราอาจจะต้องกลับมาถามตัวเองต่อนะครับ
ค่ะ คำถามอะไรหรอคะ
คือนอกจากที่เราพยายามจะเข้าใจพฤติกรรมนี้ในตัวคนอื่นแล้วเนี่ย เราเคยสังเกตตัวเองบ้างไหมครับว่า จริง ๆ แล้วเราเองเนี่ยก็ใช้เทคนิคการถามกลับนี้อยู่บ่อยครั้งหรือเปล่า บางทีเราอาจจะทำไปโดยไม่รู้ตัวก็ได้นะ แล้วการกระทำนั้นๆ เนี่ย มันกำลังสะท้อนความต้องการอะไรของเรา ความไม่มั่นใจ หรือความรู้สึกอะไรบางอย่างที่มันซ่อนอยู่ลึกๆของเราในสถานการณ์นั้นๆ กันแน่ อืม เป็นเรื่องที่น่ากลับไปสำรวจใจตัวเองดูเหมือนกันนะครับ